กับบรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงฝนจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปายจะผู้ทุกคนวันนี้พบกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผมวันนี้สิพาพี่น้องมากินหมูมะนาวจานใหญ่ๆถาดใหญ่ๆเลยนะครับผมมาครับพี่น้องมาแซ่บๆนำหนุ่มน้อยสารคามมื้อนี้ก็ได้ บักแตงครับผม อันนี้จะเป็นบักแตงน้อยกับ นี่ครับผม อันนี้ก็คือพริกหยวกนะครับพี่น้องเฮาเอาไว้ถ้ากลับนะครับผมเบิ่งพี่น้อง <laughs> กับบรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงฝนจักหน่อยนะครับผมมาครับพี่น้องมาแซ่บๆนำหนุ่มน้อยสารคามมาเลย ครับพี่น้องอืม เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผมสิให้พี่น้องได้เบิ่ง หนุ่มน้อยสารคามสิใส่กระเทียมพร้อมแล้วก็ ตะไคร้พร้อมนะครับพี่น้องนี่ครับผม หมูสไลด์ตอนใหญ่ๆเลยนะครับผม ครับพี่น้องโอ้เบิ่ง เอา เอากับมีส่วนพร้อมนะครับผมนี่ครับผมเอาส่วนสดน้ำพร้อมนี่พี่น้อง สดน้ำพร้อมนี่ครับผม เบิ่งพี่น้อง มาครับผม วันนี้ อืม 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 หมูสไลด์ตัวใหญ่เลย เอฟ ซี เป็นขอมานะครับผมว่าหนุ่มน้อยสารคามจัดหมูบักนาวให้แน่หนุ่มน้อยสารคามก็จัดเลยนะครับผม พี่น้องเบิ่งครับผมตอนใหญ่ๆเลย อืม เริ่ม อืม ครับ อยากให้หนุ่มน้อยสารคามจัดเมนูใดขอมาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มน้อยสารคามจัดให้ อันนี้ เอฟ ซี เป็นขอมา ก็เลยจัดให้เพิ่นนะครับผม แซ่บๆนำกันนะครับผมอืม อืม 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 บ่ให้ อืม อืม เข้มข้นดีขนาด น้ำจิ้ม มันจะตอนจัมโบ้เลยพี่น้อง โอ้ขาขนาด ครับผม อืม อืม เยี่ยม อืม กับบรรยากาศฝนตกนะครับผม ตกมากกับเย็นจ่อยๆครับพี่น้อง มีแต่ตอนจัมโบ้นะครับผม ไข่ เยี่ยม อืม โอ้คักขนาด อืม มีตอนจัมโบ้พี่น้องเอ้ย อืม ครับ เบิ่ง ตอนนี้เลย อืม อืมครับครับ อ๋อพี่น้อง บอกเลยเลยว่าแซ่บ แซ่บนัวครับนะครับผมบ่ว่าน้ำจิ้มน้ำหน่อยจะห้ามมาตามเอาเอง มักรสชาติใดก็ ปรุงตามใจชอบเลยนะครับผม อืม อืม กระเทียมกับ กระเทียม บ่ได้ตำแหลกนะครับผมต้องเอาเพื่อกลับน้ำ อืม สุดยอด ครับพี่น้องข้าวเหนียวเลยนะครับผม อืม เศร้าแล้วฝน อืม นี่ครับผมหน่อยบวกๆเลยน้ำ <laughs> เอาพี่น้องข้าวเหนียวหมด อืม อืม โอ้โหครับเนี่ย อืม ว้าพี่น้อง แซ่บนัวคักนะครับผมมื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ได้หมูมะนาวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมโอ้แซ่บๆนัวๆเลยครับผม <laughs> กับบรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผมที่เขามาชมหนุ่มน้อยสารคามผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้กินข้าวแซ่บกินข้าวนัวนะครับผมกินอิ่มอุดมสมบูรณ์นะครับผมกินแซ่บกินนัวก็ยังหนุ่มน้อยสารคามนะครับผมมื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามหลายๆนะครับผมถึงสิเป็นเพจน้อยๆหนุ่มน้อยสารคามก็สิคอยพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ